สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ผมมีโอกาสมาในตลาดครับ ตลาดอำเภอธาตุพนม อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ เลยแวะมานมัสการองค์พระธาตุพนมครับพี่น้องนมัสการชวนพี่น้องมานมัสการพระธาตุพนมครับ เอาไปชมกันเลยครับพี่น้องเลย เป็นพระธาตุที่สวยงามพี่น้อง สูงสวยงามครับพี่น้อง สูงสวยงามครับพี่น้อง ผู้เพิ่นมาสักการะบูชา นักท่องเที่ยวมากกันหลาย พี่น้อง ด้านทิศตะวันออกครับพี่น้อง
อยู่มองไหม ลูกมันอะไรฉันรวยเธอเป็น
สูงตะนะ งานฝ่าเลยครับพี่น้อง
อะไร เปิดหมวกขึ้นหน่อยไม่เห็นหน้า หนูขึ้นไปข้างบน
เชิญครับร่วมทำบุญกุศลด้วยกัน ถวายปัจจัยบำรุงบูชาพระธาตุพนม อุปถากประถม ช่วยค่าน้ำค่าไฟต่างๆ ในการทำนุบำรุงดูแลรักษาองค์พระธาตุ ตามแรงจิตตามแรงศรัทธา ก็ขออนุโมทนานะครับ กับทุกท่านทุกคนนะล่ะ ที่เราทั้งหลายขออนุโมทนานะครับพี่น้อง
งามตะการตาทำใดครับ องค์พระธาตุพนมก็บ่ไกลจากบ้านผมแล้วครับ
กราบไหว้ขอพรเสร็จแล้ว
ห่างจากบ้านผมประมาณ16 กิโลเมตรนี่แหละครับ
ยังจะร่วมในการบริจาคปัจจัยบำรุงบูชาพระธาตุนะครับก็ขออนุโมทนา
ถ้าพี่น้องมาเบิ่งองค์พระธาตุพนมครับ
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ อธิษฐานใกล้ๆพระธาตุนั่นแหละ
นี่พิพิธภัณฑ์ ของเก่าอยู่ครับแต่ว่าผมบ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่ง
ก็เรียนเชิญนะครับนะ
มาเบิ่งองค์พระธาตุ
มาร่วมสร้างถวายทานการกุศลสละทรัพย์ของตนเพื่อบำรุงพระศาสนา ช่วยค่าไฟช่วยค่าน้ำประปาช่วยค่าภัตตาหารเช้าเพล ที่ดูในว่า สัก
อยู่ทางหน้าครับผมย่างมาทางหน้าให้พี่น้องมาเบิ่งทางหน้าอีกครับ ผู้คนนักท่องเที่ยวผู้คนมาสักการะบูชาองค์พระธาตุเพิ่นก็ พากันถ่ายรูปเป็นที่ระลึกพี่น้อง
เขาน่าจะเอาเบิร์ดแหละเขา เอาหลายๆใบ คุยกันได้ชัวร์ๆมันรักมันลวงก็ไม่
ที่เสียสละในทางการกุศลต่างๆ เราเป็นใจ
สวยงามน่าสักการะบูชา
แต่ทุกท่านทุกคน
เริ่มใส่ศรัทธาครับพี่น้อง
อาศัยทานแล้วนะครับอาศัยเราก็จะโชคดี ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลต่างๆ
มาไหว้พระธาตุพนม
คน นะครับ
บริจาคก็บ่ได้กะเกณฑ์นี่แหละครับพี่น้องแล้วแต่กำลังศรัทธา เฮาสิบริจาคครับพี่น้อง อันที่ยัดดอกไม้ให้ในมือว่า30 40พี่น้องอย่าเอาเด้อครับ นี่ อาจจะเป็นมิจฉาชีพ แฝงตัวมากก็ได้ครับพี่น้อง
ที่แต่งนี้ สาธุ สุขดีนะครับเป็น
กองบุญเฮียเฮาก็มา
ตากับทุกท่านขอให้ท่าน
บริจาคมาอีหยังแถวนี้เอาครับพี่น้อง
มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป ธาตุพระนมงามเด่นเป็นสง่าเชิญห่มผ้าอานิสงส์มหาศาลผิวพรรณดีมีทรัพย์นับประมาณเชิญทุกท่านร่วมห่มผ้าสาธุ ไหว้พระธาตุพนมเสร็จแล้วขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทุกท่าน ร่วมลงนามห่มผ้าพระธาตุพนมกันนะครับ
ถ้าพี่น้องเลาะเบิ่งครับ
เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับเตรียม
หน่วยทำบุญกองวัฒนธรรมวัดพระธาตุพนม นี่ครับ
ท่านเลยนะครับไหว้พระธาตุพนม
ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งเขาชมเขาติดตามผมด้วยครับ คลิปนี้คลิป พาเที่ยวพระธาตุพนม ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ